สวัสดีครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์มาตามคำเรียกร้องนะครับ คือหลายๆคนอยากให้อาจารย์เล่า ปฏิปทาแล้วก็ ประวัติของหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกนะครับ หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกนะครับ คือ ท่านเป็นพระที่อายุยืนมากๆนะครับ มากๆเลยนะครับ มากๆเลย คือท่านเริ่มเรียนเนี่ยคือ ท่านจะต่างจากคนอื่นเนี่ยคือท่านเริ่มเรียนเนี่ยตั้งแต่เป็นสามเณรเนี่ยอยู่ที่วัดพลับสมัยก่อนเนี่ยวัดราชสิทธารามเนี่ยคือเขาเรียกว่าวัดพลับนะครับ สายสมเด็จสุขไก่เถื่อนนะครับ สายสมเด็จพระจารย์โตสายนี้มาอย่างนี้เลย เรียนกับน้าชายนะครับที่เป็นพระเนี่ยตั้งแต่7 ขวบนะครับ แล้วก็ มีวิชาตั้งแต่ ล่องหนหายตัวสักยันต์เนี่ย ตั้งแต่เป็นสามเณร มีลูกศิษย์ลูกหาติดตามตั้งแต่เป็นสามเณร ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาเป็นพระมีชื่อเสียงตั้งแต่สามเณรเลย หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกนี่นะครับ มีครั้งหนึ่งคือท่าน เดินทางมาเล่ามาเรียนวิชาเพิ่มเติมเนี่ยมาที่วัดชนะสงครามเนี่ยมาเจอพระรูปหนึ่งเป็นสามิกธรรมเป็นเพื่อนกับท่านนะครับ นั่นก็คือหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า คือถ้าเทียบพรรษากันแล้วเนี่ย คือจะไม่ต่างกัน แต่ถ้าเทียบอายุนั่นเนี่ยหลวงปู่สุขเนี่ยจะอายุมากกว่าหน่อยนึง แต่หลวงปู่สุขเนี่ยเคยผ่านการมีครอบครัวก่อนจะมาบวชนะครับ เคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อนจะมาบวชนะครับ แต่ถ้าเทียบพรรษากันแล้วเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ พูดถูกคอกัน ชอบเรียนวิชาเหมือนกัน เรียนมาด้วยกันนานเลยแหละ เป็นเพื่อนที่รู้ใจแล้วก็ถูกคอกันนะครับ คือ แม้กระทั่งว่า <coughs> ตอนที่เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเนี่ย เรียนวิชากับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ย จนชำนาญแล้วหลวงปู่สุข ได้ถาม เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเนี่ยได้ถามหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าว่าถ้าสำเร็จตรงนี้แล้วผมจะไปเรียนที่ไหนครับ ท่านแนะนำสองที่หนึ่งก็คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน อันที่สอง หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกที่เป็นเพื่อนกับท่าน ศักดิ์สิทธิ์มากๆ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลย สมัยก่อนนะครับ <coughs> วัดบางประกอกเนี่ย แถวแถวบางประกอกเนี่ยเขาเรียกว่าบางขี้นะครับ บางขี้ <coughs> ขออนุญาตครับ บางขี้เนี่ย เป็นแหล่งนักเลงตีกัน ตีกันตีกันแม้ขนาดว่าคนจะไปวัดนะครับชาวบ้านจะไปวัดเนี่ยต้องพกมีดพกไม้หน้าสาม เพื่อไว้ป้องกันตัวเพราะนักเลงเยอะมาก จนชาวบ้านแบบโอ้ไม่ไหวแล้วต้องหาพระที่เก่งๆเด็ดๆเนี่ย เอามาปราบ ก็เลยชาวบ้านก็เลยตกลงใจว่าไปนิมนต์ หลวงพ่อพริ้งมา หลวงพ่อพริ้งมาจำมาก็ตบปากละกันคือไม่อยากขัดศรัทธาชาวบ้านนะ เชื่อไหมครับ ท่านกำลาบนักเลงหัวไม้เนี่ย คนจะตีกันเนี่ย คนไหนเป็นลูกศิษย์ท่านเนี่ยยิงไม่ออกจนนักเลงหัวไม้เนี่ย ต้องมากราบเป็นฝากตัวเป็นลูกศิษย์ เฮ้ยเจ๋งจริงว่ะ พระรูปนี้เจ๋งจริง ใครเป็นลูกศิษย์ท่านท่านการันตีเลยว่า ยิงไม่เข้า อย่างนี้เลยนะครับนักเลงก็เลยแบบแห่มาเป็นลูกศิษย์ท่านเลิกตีกันเลยเลิกตีกันเลยนะครับรักชุมชนรักบ้านเกิดเมืองนอนแบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อพิงนี่โอ้โห อยู่หมัด สมัยโบราณนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะก็คือเป็นวันหยุดเนาะ เรือจากกองทัพเรือเนี่ย จะมาจอดเทียบท่านะครับ ยาวเป็นกิโลอ่ะ เพื่อมากราบฝากตัวและลงกระหม่อมกับหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกเนี่ยยาวเป็นเทือก ท่านดังมากนะครับดังมากเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเนี่ยฝากตัวเป็นลูกศิษย์คือท่านศรัทธาหลวงพ่อพริ้งเนี่ยจนกระทั่งเอาลูกเนี่ยเอาพระราชโอรสเนี่ย มาบวชที่เนี่ย3พระองค์เลย ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะแสดงว่าต้องรักมากต้องรักมากนะครับรักมาก หลวงพ่อพิงค์เนี่ยนอกจากเป็นพระที่มีวิชาสูงเนี่ยท่านยังดูดวงแม่นนะครับสักยันต์เป๊ะนะครับสักยันต์เนี่ยคือคงกระพันชาตรีเนี่ยเป็นเลิศนะครับและที่สำคัญเนี่ยคือท่านเป็นหมอยาเก่งมาก เก่งมากๆนะครับเก่งมากๆนะครับ วกกลับมาที่การสร้างพระเครื่องนะครับการสร้างพระเครื่องนะครับ หลวงพ่อพิงค์เนี่ย คือเนื่องจากนะครับ ท่านได้รับการกล่าวขวัญเป็นอย่างยิ่งนะครับจนกระทั่งเข้าหูสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับทุกครั้งที่วัดสุทัศน์เนี่ยคือจังหวะช่วงนั้นเนี่ยสงครามอินโดจีนมาคือทางวัดสุทัศน์เนี่ย สมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยท่านก็สร้างพระเป็นจำนวนมากแล้วก็เชิญพระเกจิเนี่ย มาช่วยจานแผ่นทองแดงเพื่อเป็นชนวนในการสร้างพระ หลวงพ่อพริ้งเนี่ยคือหนึ่งในนั้น หลวงพ่อพริ้งคือหนึ่งในนั้นท่านก็จานแผ่นทองแดงให้แล้วก็ส่งให้นะครับในพิธีส่งให้ในพิธี แล้วก็ท่านก็กลับปรากฏว่า มีพระไม่กี่รูปนะครับที่ แผ่นชนวนทองแดงนั้นนะเผาไม่ไหม้ หนึ่งในนั้นนะครับก็คือหลวงพ่อพริ้ง จริงๆแล้วมีหลายรูปนะแต่หนึ่งในนั้นคือหลวงพ่อพริ้งเผาไม่ไหม้จนพระสังฆราชแพรเนี่ยต้อง นิมนต์หลวงพ่อพริ้งเนี่ยกลับมาร่วมพิธีอีกรอบนึง แผ่นทองแดงถึงจะละลาย สมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยโอ้ปลื้มมากชอบมาก โอ้ยเนี่ยของจริง นะครับเนี่ยของจริง ตั้งแต่นั้นมานะครับ หลวงพ่อพริ้งเนี่ยก็เลยถูกนิมนต์เนี่ยให้มาพรมน้ำมนต์ให้กับทหารให้กับชาวบ้านอยู่เป็นประจำนะครับคือกิจนิมนต์เนี่ยอู้เยอะมากเยอะมากเลยนะครับคือตั้งแต่นั้นคือท่านดังมากนะครับดังมากๆเลยโอ้ยพระสังฆราชรักมากรักมากนะครับ คือถูกคอกันอะถูกคอกันมาสายเดียวกัน แต่พระเครื่องและเครื่องรางของหลวงพ่อพริ้งที่โด่งดังสุดๆนะครับ คือ ลูกอมดำ ลูกอมดำก็คือลูกอมหลวงพ่อพริ้งนี่แหละ มีอยู่สีดำสีเทาสีขาวแล้วก็โทนชมพูนิดๆนะครับ มีอยู่ประมาณ4สีนะครับเขาเรียกลูกอมดำนะครับเป็นลูกอมที่สร้างในยุคอินโดจีน และสร้างมาเพื่อ เหนียวคงกระพันชาตรีคืออันดับหนึ่ง เหนียวคงกระพันชาตรีสารพัดกันทุกชนิดนะครับ กันภูตกันผีกันทุกอย่างเลยกันคุณไสยกันสิ่งไม่ดีเนี่ยออกไปจากชีวิต วิธีการสร้างเนี่ยคือท่านน่ะ จะใช้ <coughs> เขาเรียกอะไรล่ะ ท่านจะจานสูตรหัวใจพระคาถาต่างๆจานใส่กระดานชนวนนะครับสูตรพระคาถา สูตรหัวใจพระคาถาต่างๆเนี่ย แล้วท่านก็ลบลบลบเขียนทีละยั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 นด้วยจิต ที่แข็งมากๆแล้วก็ลบเอาผงธูปตรงนี้ออกมานะครับ สนธิเป็น ผงพุทธคุณ และก็มาผสมกับผงใบลานก็ถึงเรียกว่าลูกอมดำนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งขณะที่กำลังรวบรวมมวลสารเนี่ย อีกานะครับ คาบ กิ่งโพเนี่ยตกมาในงาน ที่กำลังรวบรวมมวลสารกันเนี่ย คนที่มาช่วยงานวัดก็ตกใจเอ้ย มันคืออะไร หลวงพ่อพริ้งบอกเลยเนี่ยครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ย ให้เอามาผสมมวลสาร ท่านก็เลยเอากิ่งโพนั้นเนี่ยเผาไฟและเอามาผสมกับมวลสารกลายเป็นลูกอมอันนี้นะครับ ตั้งแต่นั้นมานะครับคนที่ได้ครอบครองเนี่ย ดวงจะตกแค่ไหนนะครับดวงชะตาขาดแค่ไหนนะครับ จะรอดแคล้วคลาดจะหนักเป็นเบา ไม่ว่าจะซวยแค่ไหนนะครับ ดวงจะแคล้วคลาดและหนักเป็นเบา ลูกอมของท่านเนี่ย นอกจากทหารเนี่ยเอาติดตัวเนี่ยไปรบอินโดจีนแล้วเนี่ย ชาวบ้าน ที่ได้ครอบครองเนี่ย อุ้ย คือศักดิ์สิทธิ์จริงๆศักดิ์สิทธิ์จริงๆหนุนดวงชะตาชาติเนี้ยจะไม่ตกต่ำจะไม่มีพยานอันตรายนะครับและจะไม่ซวยไม่ซวย ไม่มีวันที่จะ เขาเรียกอะไรล่ะ ชะตาขาด ลูกอมพ่อพิงนี่แบบ อย่างนี้เลยการันตีอย่างนี้เลยดังมากนะครับคือลูกอมท่านเนี่ยดังกว่าเครื่องรางทุกชนิดดังกว่าพระของท่านซะด้วยซ้ำอ่ะเป็นถ้าพูดถึงหลวงพ่อพิงเนี่ยต้องนึกถึงลูกอมดำ ของเก๊นี่บานตะไทยเนี่ยของเก๊นี่บานตะไทยเลยนะครับ ท่านดังมากตอนนั้นน่ะท่านดังมากเพราะว่า ถ้าหลวงพ่อแพรพระสังฆราชแพรนะครับจะสร้างอะไรเนี่ยต้องมีหลวงพ่อพิงนะครับคือทุกงานไปทุกงานไป จนกระทั่ง มีครั้งหนึ่ง หลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ย หลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ย คือท่านน่ะเรียนกรรมฐานมานานหาครูบาอาจารย์ที่อยากจะสอบจิต หาไม่ได้ ส่วนมากจะเก๊ขี้โม้ ตามจิตท่านไม่ทันตามจิตท่านไม่ทันความหมายคือเวลาคนเรียนกรรมฐานนะครับคือเข้ากรรมฐานแบบลึกๆลึกๆลึกๆเนี่ย ต้องมีครูบาอาจารย์เนี่ยสอบดูว่าจิตเขาเข้าไปได้จริงไหมแล้วลึกแค่ไหน ส่วนมากจะขี้โม้ ต้องเป็นคนที่จิตฌานสูงมากๆถึงจะตามจิตได้ ถึงจะตามจิตได้ มีครั้งหนึ่งหลวงพ่อปานเนี่ยเดินทางมาหลายวันนะจากอยุธยามาบางประกอกเนี่ยเดินทางมาหลายวันจนกระทั่งท่านมาถึงวัดแล้วก็ เหนื่อยเนาะแดดก็ร้อนเงี้ยก็เห็นชาวบ้านเนี่ยกำลังแบบเฉาะมะพร้าวอยู่ ถวายพระ ท่านก็มาถามว่าเนี่ย หลวงพ่อ พระคุณเจ้าอ่ะ พ่อพิงค์อ่ะอยู่ไหม ไอ้ฉันน่ะจะมากราบท่านอยากจะมาสอบจิต ชาวบ้านก็บอกอ๋อท่านไปทำธุระสายๆคงกลับคือท่านกิจนิมนต์เยอะนะครับกิจนิมนต์เยอะนะครับ ถูกนิมนต์ให้ไปทำ พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยบ่อยมากนะครับเพราะท่านดังมาก ชาวบ้านก็เลยโอ้ยถ้างั้นนั่งรอก่อนเดี๋ยวเอามะพร้าวเนี่ยก็เอามะพร้าวเนี่ยหยิบมะพร้าวมาลูกหนึ่งนะครับ จะมาเฉาะให้หลวงพ่อปานบางนมโค เฉาะเท่าไหร่ก็ไม่เข้าเฉาะเท่าไหร่ก็ไม่เข้า ท่านเลยบอกว่าโอ้ยอยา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  นั่นเป็นของ หลวงปู่พริ้ง อย่าเลยท่านหยิบผิดอัน อันนั้นเฉาะไม่เข้าหรอกอันนั้นของมีเจ้าของ ชาวบ้านก็งงหันไปดูเอ้า หยิบมะพร้าวผิดถาด นั่นคือมะพร้าวอยู่ในถาดที่เตรียมให้หลวงปู่พริ้ง อ๋อก็เลยหยิบ มาอีกถาดหนึ่ง สำหรับให้พระลูกวัดก็เลย มาเฉาะให้หลวงพ่อปานบางนมโคท่านก็เลยรู้ว่าโอ้หลวงพ่อพริ้งนี่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา พอสายๆนะครับหลวงปู่พริ้งเนี่ยกลับวัดมาเจอหลวงพ่อปานเนี่ยเข้าไปกราบด้วยจิตใจนอบน้อมนะครับมากราบก็โอ้กับผมเนี่ยอยากมาสอบภูมิธรรมอยากมาสอบจิตว่ากรรมฐานเนี่ยเรียนไปได้แค่ไหน หลวงปู่สอนผมด้วยนะครับ ท่านก็นอบน้อมนะ ท่านก็เลยบอกอ๋อ มาไกลสิท่า เดี๋ยว ท่านก็เดินไป หยิบลูกมะพร้าว ที่อยู่ในถาดของท่านเนี่ยที่ชาวบ้านเตรียมเอาไว้ให้ท่านเนี่ย เอามือ ลูบมะพร้าว มะพร้าวแบะออกเป็นสองซีก ชาวบ้านเห็นตะลึงเลยแค่มือลูบนะ หลวงพ่อปานรู้เลยว่า ท่านเนี่ยมีดี ตั้งแต่ตอนบ่ายนะ หลวงปู่พิงเนี่ย สอนกรรมฐานหลวงพ่อปาน และก็บอกวิธีดำลึกๆๆๆเข้าฌานแบบลึกๆๆๆ หลวงปู่บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้สอบจิตเลยเอ้า เรียนวันเดียวตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงเย็น ตอนค่ำสอบเลยเหรอครับ สอบเลย ตอนสอบจิตเนี่ยสนุก ตรงไหนครับ หลวง ปู่พริ้งนะครับให้หลวงพ่อปานเนี่ยเข้ากรรมฐาน อ่ะซัดเต็มที่เลย ซัดเต็มที่เลยท่าน ท่านก็เลยดรอปอารมณ์แล้วก็เข้าฌานลึก ลึกแล้วก็ลึกอีกลึกอีก หลวงพ่อพริ้งก็เข้าฌานตาม แล้วก็ตาม ลึกลึกลึกเข้าไปตาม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 จนทัน รู้เลยว่า จิตของ หลวงพ่อปานเนี่ยอยู่ขั้นไหน เล่ากันว่ามีเสียงดังกึกก้องเนี่ยออกจากกุฏิ ที่เขาสอบจิตกัน นั่นคือ เสียง จิตของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค กำลังคำรามอยู่ หลวงพ่อปานเนี่ยเที่ยวตามหาพระเนี่ยที่มาสอบจิตท่านเนี่ยหาไม่ได้ไม่มี เพราะกำลังจิตเนี่ย ของหลวงพ่อปานเนี่ยท่านปฏิบัติมานาน จิตของท่านเนี่ยแข็งและก็แก่กล้ามากๆ จนไม่มีพระรูปไหนเนี่ยสามารถ สอบจิตท่านได้จนกระทั่งมีพระที่มีองค์ความรู้สูงๆเนี่ย แนะนำต้องหลวงพ่อพริ้งเหลืออยู่รูปเดียวเหลืออยู่รูปเดียว ที่เหลือเนี่ยตายหมด มรณภาพหมดแต่องค์นี้อายุยืนเหลืออยู่รูปเดียวและเก่งจริงๆท่านก็เลยตามดันด้นมาหาหลวงพ่อพริ้ง เชื่อไหมครับ พอได้สิ้นเสียงคำรามมีเสียงดังกึกก้องออกมาจากกุฏิเนี่ย หลวงพ่อพริ้งเนี่ยบอกว่าพอแล้ว ท่านเรียนสำเร็จแล้ว ไม่ต้องเรียนอะไรอีกแล้ว หลวงพ่อปานก็ตกใจผมเรียนวันเดียวก็สำเร็จแล้วเหรอครับ สำเร็จแล้ว ยินดีด้วยนะ ก่อนจะกลับนะครับหลวงพ่อปานก็ได้กราบหลวงพ่อพริ้งว่า กับผมจะระลึกถึงท่านเนี่ย ไปตลอด โอ้ไม่เป็นไร รู้จักกันแค่วันเดียวไม่เป็นไร ไม่ได้ครับ เป็นศิษย์อาจารย์กันวันเดียวก็มีคุณกันทั้งชีวิตดูนะครับคนโบราณเนี่ย เขาเคารพครูบาอาจารย์ก็ถึงเจริญเนี่ยเขาแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยทุกครั้งที่มีญาติโยมนะครับไปกราบหลวงพ่อปานบางนมโคที่อยุธยาเนี่ยหลวงพ่อปานบางนมโคเนี่ยจะเอาของฝากเนี่ยไปฝากครูบาอาจารย์ของท่านในทุกครั้ง คนก็ตกใจหลวงพ่อปานเคยไปหาหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบด้วยเหรอ แค่วันเดียว แค่วันเดียว ถือเป็นศิษย์อาจารย์กันตลอดชีวิต และหลวงพ่อปานเนี่ย ก็กล่าวถึงและลึกถึงหลวงพ่อพริ้งตลอด ให้ความเคารพหลวงพ่อพริ้งตลอด น่ารักมากนะครับน่ารักมาก สุดๆเลยสุดๆเลย ลูกอมดำหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกเนี่ย อาจารย์บอกเลยนะคือถ้าเศรษฐกิจดีๆเนี่ย ราคานี่โหดมากเพราะเป็นของโบราณมาตั้งแต่โบราณ มันเป็นของดีเป็นของดังของหลวงพ่อพริ้ง ถ้าพูดถึงหลวงพ่อพริ้งเนี่ยต้องลูกอมดำวัดบางประกอก สุดๆเลยสุดๆสารพัดกันในทุกชนิด และที่สำคัญหนุนดวงชะตาชาตินี้จะไม่มีจนอีกนะครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อพิงค์ที่ฝากไว้ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับวันนี้อาจารย์พูดถึงปฏิปทาของครูบาอาจารย์พระองค์หนึ่ง ไม่ใช่แค่ มีเครื่องรางที่โด่งดังมากๆขับแผ่นดิน แต่ของท่านเนี่ยยังเป็นครูสอบกรรมฐาน ชั้นเลิศ เก่งจริงๆ เก่งจริงๆนะครับ สุดยอดนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ